อันนี้ก้างเปื่อยไหม
เปื่อยหมดแล้วค่ะ หัวเกล็ดก้างทานได้หมดเลย
อาจจะมาซื้ออยู่แล้วตอนแรกไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยเดินมั่วโชคดีเจเนี่ยไม่ก็ไม่ ได้ซื้อแล้วอะ ปกติขายอยู่ที่ไหนอะ
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ เสาร์อาทิตย์ แล้ววันธรรมดาก็จะขายอยู่ที่บ้าน อันนี้จะเป็นปลาทูต้มเค็มค่ะ แล้วก็มีปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะ เป็นสูตรของที่บ้าน ที่บ้านก็คือที่เพชรเนี่ยจะทำปลาทูจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปลาทูหมดเลยค่ะ ปลาทูนึ่ง ปลาทูแดดเดียว ปลาทูต้มเค็มอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำมานานนะ
โอ้นานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นยายอะค่ะ ยายเสียไปตอนอายุ 88 ยายเสียไปประมาณเกือบ 30-40 ปีแล้วอะค่ะ แล้วรุ่นยายแล้วก็มาตกมาถึงป้า ป้าทำต่อค่ะ แล้วป้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นของพวกหนูทำนานค่ะทำมานานแล้ว
เกือบร้อยไหม
ใช่ค่ะ ต้มแล้วก็เอาขึ้นมาขาย ทีเนี้ยพอออกขายลูกค้าก็ถามหาปลาตะเพียนว่ามีไหม ทีเนี้ยแฟนก็เลยลองเอาสูตรน้ำของปลาทูที่บ้านนะคะ มาต้มปลาตะเพียนดู ปรากฏว่ามันได้ เราลองเอามาให้ลูกค้าทานนะค่ะ ลูกค้าบอกว่าได้รสชาติได้อะไรเงี้ย ตั้งแต่นั้นมาก็คือขายคู่กันมาตลอด ก็คือทำเองหมดเลยทั้งปลาทูทั้งปลาตะเพียนค่ะพี่ทำเองทุกอย่างค่ะ ไม่ได้รับมาปลาก็ซื้อเองแล้วก็ไปคัดเอง ราคาปลาคัดมันก็จะแพงกว่าปลาทั่วไป คือเขาก็บวกค่าคัดพิเศษไปอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสูตรอะไรยังไงเอ่ย
ของเราก็คือจะเป็นใช้อ้อยแบบสูตรโบราณดั้งเดิมเลยค่ะ มีอ้อยมีสับปะรด ไม่มีพวกสารกันบูดหรือว่าพวกดินประสิวเลยค่ะ ไม่ใส่ค่ะตัวนี้ ที่พิเศษก็คือของเราจะใช้น้ำตาลโตนดเมืองเพชรในการต้มเคี่ยวมันจะทำให้หอมค่ะ แล้วก็ใช้เตาถ่านในการต้มแบบโบราณดั้งเดิมเลย ทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะ
ครับ
เราทำตรงนี้ต้มขายเนี่ยตัวเราทานเองด้วย
อะไรที่มันทำให้ก้างเปื่อย
ก็คือการต้มที่ใช้ระยะเวลาที่ยาวและนาน โดยการเคี่ยวที่ไฟเบาๆลุมๆไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นปลาตะเพียนเราก็จะต้มประมาณ2วันนะคะ2วัน2คืนใส่ถ่านไปเรื่อยๆลุมๆไปเรื่อยๆจนก้างมันเปื่อยยุ่ยนิ่มทานได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อคือ
อย่างเงี้ยค่ะ
2 วันนี่มันเปื่อยเลยไหม
2วันเนี่ยเปื่อยแล้ว
เปื่อยแต่ว่าพูดถึง
เปื่อยค่ะเคี้ยวได้เลยค่ะ ไม่มีก้างแข็ง แล้วก็เวลาเรามาขายเนี่ยเราก็มาขึ้นตั้งอุ่นลุมๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเปิดไฟเบาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยที่ร้อนน้ำตาลเนี่ยก็คือเคลือบในตัวปลาเข้าเนื้อด้วย หวานกลมกล่อมไม่ได้แบบหวานโดด เราไม่ได้ใช้น้ำตาลทราย ค่ะ เป็นน้ำตาลโตนดล้วนๆเลยค่ะ
ปลาทูก็เหมือนกันใช่ไหม
ตัวปลาทูก็เหมือนกัน สูตรเดียวกันค่ะ สูตรเดียวกันหมดปลาทูนี่เราใช้เป็นปลาทูสดนะพี่ไม่ได้ใช้ปลาทูนึ่งเนื้อก็จะไม่แข็ง คือปลาทูเนี่ยจะนิ่มค่ะ และยิ่งเป็นปลาทูหน้านี้เป็นปลาทูหน้าหนาวนะคะ เนื้อมันก็จะมันแน่นทานอร่อยค่ะ ถ้าเป็นปลาหน้านี้ ค่ะ อันนี้ปลาทูสดเราคัดเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ขนาด 4 ตัวโล ก็ตัวจะใหญ่กว่าของทั่วไป ค่ะ เพราะว่าเวลากินเนี่ยเนื้อมันจะเยอะมาก
ขายยังไง
ปลาทูนะคะปลาทูเนี่ยตัวละ 70 บาทค่ะ ราคาพิเศษก็คือถ้าคุณซื้อ 2 ตัวเนี่ยก็จะเหลือ 120 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 3 ตัวก็จะลดลงไปอีกเหลือ 160 บาทค่ะ ส่วนปลาตะเพียนก็จะมี 2 ราคาค่ะ ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อยก็ตัวละ 120 ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ตัวละ 140 บาทค่ะ
ติดต่อยังไงเอ่ย
จะมีเบอร์โทรนะคะ มีเพจค่ะ ร้านปั้นซับปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะ ทักแชทเข้ามาได้นะคะ ค่ะ สามารถ walk in เข้าไปที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมได้ เจอกันตลอดเสาร์อาทิตย์และก็นักขัตฤกษ์ค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งมาทางแชทก็คือ เรารับส่งให้ราคาการส่งเนี่ย ทางลูกค้าจะต้องเป็นคนออกเอง ราคาจะสูงนิดนึง ถึงสูงแต่เรารับประกันว่าสินค้าปลอดภัย ไม่เสียควบคุมอุณหภูมิให้อย่างดีค่ะ ถ้าไกลๆก็จะส่งเป็นของบริษัทรถห้องเย็นที่ควบคุมอุณหภูมิ เช่นเรามีลูกค้าร้านอาหารทางภูเก็ตอย่างเงี้ยสั่งทุกเดือนเงี้ยเราก็จะแพ็ค แล้วก็ส่งกับรถห้องเย็นเนี่ยค่ะ แล้วทางรถห้องเย็นก็จะไปส่งถึงที่ร้านเลย ค่ะ